แอฟน้ำตาไหลขอพูดถึงหมอกฤตไทไว้แบบนี้ สุดเศร้าอ่านไปร้องไห้ไป เผยสาเหตุแอฟ ทักษอรพูดแบบนี้ถึงหมอกฤตไทหลังจากไปไม่กลับมา จากเรื่องราวสุดเศร้ากับการจากไปของหมอกฤตไท หมอหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี เจ้าของเพจสู้ดิวะ หลังป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายโดยเข้าโรงพยาบาลรักษามาหนึ่งปี ในโลกออนไลน์ที่เรียกว่าคนทั้งประเทศ ต่างแสดงความอาลัยขอบคุณสำหรับข้อคิดต่างๆ ที่เคยบอกทุกคนเตือนสติทุกคน ล่าสุดแอฟ ทักษอรถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีการรายงานประเด็นข้างต้น แม่แอฟร้องไห้พร้อมบอกว่าเตือนตัวเอง แล้วก็เราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีประโยชน์ได้ขนาดนี้ คือช่วงสุดท้ายในชีวิตเรายังสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกดีคือเวลาที่มีเรื่องราวแบบนี้คนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะๆ นี่คือการแชร์ที่สร้างประโยชน์จริงๆ